สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่เปิดใจสมยศไปต่อไหมนายกลูกหนังสมัยที่สาม พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงผ่านการกุมบังเหียนสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในฐานะนายกสมาคมล่วงผ่านครึ่งทางของสมัยสองซึ่งโดยปัญหาต่างๆที่เผชิญหนักรวมทั้งท่าทีที่แสดงการสนับสนุนมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำเป็นนายกคนต่อไปน่าสนใจว่าหลังจบการทำหน้าที่สมัยที่สองบิ๊กออสจะไปต่อหรือพอแค่นี้กับเก้าอี้ประมุขลูกหนังไทย สองปีผ่านไปของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยยุคสมยศสองนับว่าเจอเรื่องต้องแก้ไขไม่น้อยโดยเฉพาะเรื่องของโควิด สิบเก้า วันนี้ทีมงานข่าวกีฬาเดลินิวส์ได้พูดคุยกับพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนายกสมาคมลูกหนังไทยที่นั่งเก้าอี้ตัวนี้มานานกว่าหกปีกับการทำหน้าที่ในช่วงที่ยากลำบาก สมาคมมีเป้าหมายนโยบายบอลไทยทั้งระบบตามแผนพัฒนา ยี่สิบ ปีบิ๊กออสกล่าว ประมุขบอลไทยระบุว่าอย่างเช่นในฟุตบอลระดับเยาวชนได้ประสานงานร่วมกับหน่วยงานกีฬาที่เกี่ยวข้องวางไทม์ไลน์แข่งขันกันอย่างเป็นระบบไม่ให้ทับซ้อนกันกับสมาคมจะได้ดูแลตารางฟุตบอลนานาชาติและจัดโปรแกรมไปแต่เจอโควิด สิบเก้า ก็แข่งไม่ได้ที่เตรียมมาก็ยังไม่ได้ใช้อย่างเต็มที่กระนั้นก็ตามมีเรื่องที่ต้องเดินหน้าจนใกล้ลุล่วงกับคัมภีร์ลูกหนังสไตล์ไทย แบบฝึกของ เอ เอฟ ซี ใช้ในไทยมาอย่างยาวนานศาสตร์ความรู้ฟุตบอลเปลี่ยนแปลงเราจึงต้องปรับปรุง มอบหมายกาเลสโรมากาซาเป็นผู้เขียนตำรา จนใกล้เสร็จสมบูรณ์แล้วเหลือแค่ส่งให้ เอ เอฟ ซี ตรวจจากนั้นเราจะเอาไปแจกจ่ายสโมสรองค์กรสถานที่อะคาเดมี่ต่างๆเพื่อฟุตบอลไทยพุ่งไปในทิศทางเดียวกัน การสร้างทีมชาติไทยพลตำรวจเอกสมยศเชื่อว่ารากฐานคือฟุตบอลลีกที่แข็งแกร่งต้องเกิดขึ้นและการแข่งขันในลีกแน่นอนว่าสิ่งสำคัญก็คือเม็ดเงินสนับสนุนแต่ด้วยโควิด สิบเก้า ทำให้สมาคมเจอกับผลกระทบแบบเต็มๆเงินสนับสนุนจากกกท.ก็ต้องผันไปช่วยทางด้านโควิดซึ่งเราก็เข้าใจได้ส่วนรายได้ของสมาคมจากสปอนเซอร์ก็หดหายถอนตัวไปก็มี ส่วนที่ยังอยู่ก็ขอลดการจ่ายให้น้อยลง อย่างที่ทราบกันทางสมาคมกีฬาฟุตบอลประกาศลดเงินสนับสนุนทีมไทยลีกทุกระดับลงไปถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในฤดูกาลหน้าแม้จะทำให้มีการส่งผลต่อสโมสรและวงการฟุตบอลอาชีพแต่พลตำรวจเอกสมยศชี้แจงถึงเหตุผลที่ต้องทำ จากที่เราเคยได้สมัยที่อยู่กับ True Vision ยังอยู่ ยังเรียกได้ว่ารายได้หายไปครึ่งหนึ่ง ก็พยายามหาส่วนอื่นมาโปะ ช่วงปี หกสี่ หกห้า พยายามรักษาสถานการณ์เงิน หนุนสโมสรให้ครบตามจำนวน ปีหน้าจำเป็นต้องลดลง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะสปอนเซอร์น้อยลง หลีกเลี่ยงเรื่องนี้ไม่ได้จริงๆ ที่ผ่านมาเงินส่วนใหญ่ไปสนับสนุนบอลอาชีพ แต่ก็อย่าลืมว่าเรามีทีมชาติหลายชุด ที่ต้องสนับสนุน หนึ่งถึงสอง ปีที่ผ่านมา ฟุตบอลทีมชาติไม่มีแข่งขัน เราจึงยังมีเงินหมุนมาช่วยบอลอาชีพ แต่ตอนนี้ทีมชาติกลับมาเตะกันปกติแล้ว บางรายการจะจัดกันอย่างกระทันหัน โดยเฉพาะบอลระดับอาเซียน จึงต้องการเงินส่วนหนึ่งเตรียมสำหรับทีมชาติอีกด้วย เมื่อถามถึงกระแสต่างๆจากโลกโซเชียลที่ดูเหมือนพลตำรวจเอกสมยศจะเป็นเป้าใหญ่ถูกวิจารณ์หนักๆในแต่ละณสถานการณ์ ซึ่งยอมรับว่ามีเซ็งๆนะครับ มาคิดทบทวนว่า เอ๊ะ เราจะทำงานไปทำไม เคยเป็นผบตร แต่ตอนนี้ต้องกลับมาทน หรือจะพักไปเลยดีไหม แต่ส่วนหนึ่งเราพยายามเข้าใจ ข้อชี้แนะต่างๆที่มีประโยชน์ ก็เอามาคิด ภรรยาลูกก็ให้กำลังใจ บอกว่าต้องทำหน้าที่ของตัวเองต่อไป ไม่ทำแล้วใครจะทำ กับวาระการนำนาวาลูกหนังไทย น่าสนใจท่าทีของพลตำรวจเอกสมยศที่แบท่าหนุนมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำอย่างชัดเจน ว่าเหมาะสมที่จะเป็นนายกสมาคมคนต่อไป อาจมีบางคนสงสัยว่ามีอะไรแอบแฝงหรือเป็นเกมหรือเปล่า ผมมองอย่างนั้นจริงๆ คุณแป้งมีความรู้ความสามารถเหมาะสมที่จะเป็นนายกสมาคม ผมบอกคุณแป้งเขาไปตรงๆไปแล้วสองครั้ง ก็อยู่ที่การตัดสินใจของคุณแป้ง แต่ถ้าพร้อมจะเป็นผมก็สนับสนุน ถ้าที่เหมือนเตรียมช่วยคนอื่นเป็นนายกสมาคมฟุตบอลคนใหม่ กับคำถามที่ว่าเมื่อเป็นเช่นนี้ แล้วท่านตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วง จะยุติบทบาทในอีกสองปีข้างหน้า ซึ่งครบวาระและจะไม่สมัครลงแย่งเก้าอี้ต่อไปใช่หรือไม่ บิ๊กออสตอบเพียงว่าเป็นเรื่องของอนาคต แต่ผมก็พร้อมให้การสนับสนุนคนดี มีความรู้และพร้อมเสียสละให้กับวงการฟุตบอลไทยให้เดินไปข้างหน้า เป็นคำตอบที่ยังไม่ฟันธงอย่างชัดเจน เมื่อจบวาระ สี่ ปีนี้ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วง จะสนใจทำหน้าที่และลงชิงตำแหน่งต่อหรือไม่ ถ้าถามตอนนี้อาจเร็วไปที่จะตกตะกอนความคิด อีกไม่ถึงสองปีจากนี้มีปัจจัยอะไรหลายๆอย่างที่มีผลกับการตัดสินใจ และต้องรอติดตามชมกันต่อไปครับ จากคุณวุฒนนท์บุญวานิชนะครับ นักข่าวของ Daily News รอลุ้นช้างศึกยุคมาโน่จอทำลายสถิติไร้พ่ายติดต่อกันยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์ ทีมลูกหนังทีมชาติไทยชุดใหญ่ลุ้นสร้างสถิติไร้พ่าย สิบเอ็ด นัดติดต่อกันซึ่งถือว่ายาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์ จอสร้างสถิติใหม่ ความเคลื่อนไหวของทัพช้างศึกนะครับทีมฟุตบอลชายทีมชาติไทยชุดใหญ่ภายใต้การนำทีมของมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำผู้จัดการทีมและมาโน่โพกิ้งกุนซือหัวหน้าผู้ฝึกสอนปิดฉากช่วงฟีฟ่าเดย์ในเดือนมีนาคมด้วยการเก็บชัยชนะสองนัดรวดเหนือเนปาล สองศูนย์ และสุรินาม หนึ่งศูนย์ พร้อมรักษาสถิติยังไม่แพ้ใครตลอด สิบ นัดที่เข้ามากุมมือเหงียนทีมชาติไทยชุดใหญ่ทำให้ทีมชาติไทยมีโอกาสสูงมากที่จะขยับจากอันดับที่ หนึ่งร้อยสิบสอง ของโลกในปัจจุบันขึ้นไปอยู่ในกลุ่ม หนึ่งร้อยสิบ อันดับแรกของโลกในการประกาศฟีฟ่าแรงกิ้งที่จะมีขึ้นในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้นอกจากจะส่งผลถึงอันดับโลกในฟีฟ่าแรงกิ้งที่เตรียมขึ้นไปอยู่ในกลุ่ม หนึ่งร้อยสิบ อันดับของโลกแล้วนะครับก็ยังยึดสถิติไม่แพ้ใคร สิบ นัดติดต่อกันอย่างต่อเนื่องโดย เอ เอฟ เอฟ ซูซูกิคัพ สองพันยี่สิบ ที่ทีมคว้าแชมป์มาครอบครองโดยเป็นผลงานดีที่สุดของทีมนับตั้งแต่ทศวรรษ สองพัน ที่สหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือว่าฟีฟ่ามีการจดบันทึกและรับรองสถิติของฟุตบอลทีมชาติอย่างเป็นทางการโดยสำหรับการที่ไม่แพ้ใคร สิบ นัดติดต่อกันครั้งนี้นับเป็นผลงานที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ของทีมชาติไทยเทียบเท่าผลงานในช่วงยุคปี สองพัน ในยุคของปีเตอร์วิทอดีตกุนซือชาวอังกฤษซึ่งเท่ากับว่าหากมาโน่โพกิ้งพาทีมชาติไทยไม่แพ้ใครอีกหนึ่งนัดจะสร้างสถิติใหม่ด้วยผลงานที่ไม่แพ้ใครยาวนานถึง สิบเอ็ด นัดติดต่อกันในทันที ปิดท้ายด้วยโกอุ้มมาเองธีราทรบุญมาทันโผล่กลุ่มขายสตั๊ดดังเผยเหตุยอมปล่อยอาวุธคู่กายขาดทุน ธีราทรบุญมาทันแบ็กซ้ายดีกรีทีมชาติไทยของไทยเรานะครับโพสต์ขายสตั๊ดแบรนด์ดังแบบขาดทุนเพราะใส่แล้วรู้สึกไม่ใช่ทำแฟนฟุตบอลสุดฮือฮากลายเป็นประเด็นสุดฮือฮาในโลกออนไลน์สำหรับบรรดาแฟนบอลที่อยู่ในกลุ่มซื้อขายรองเท้าฟุตบอลสตั๊ดของแท้หายากราคาถูกหลังจากโกอุ้มธีราทรบุญมาทันแบ็กซ้ายบุรีรัมย์ยูไนเต็ดโผล่ขายรองเท้าสตั๊ดของตนเองชนิดยอมขาดทุนจากราคา เจ็ดพันสี่ร้อย บาทเหลือเพียงแค่ เจ็ดพัน บาท แม้ยังไม่เคยได้สวมใส่หรือสวมใส่แข่งขันหรือแม้แต่ซ้อมแต่ครั้งเดียว สำหรับรองเท้าของธีราทรยี่ห้อคู่กายก็คือยี่ห้อพูม่ารุ่นอัลตร้า หนึ่งจุดหนึ่ง โดยแบ็กซ้ายในวัย สามสิบสอง ปีเปิดเผยว่าสวัสดีครับ ผมขออนุญาตขายรองเท้าพูม่าที่ซื้อมาแล้วลองสวมใส่ ตอนนั่งประชุมทีมเมื่อวานนี้แล้วรู้สึกไม่ใช่เลยถอดเก็บมีใครสนใจตัวนี้ไหมครับซื้อมา เจ็ดพันสี่ร้อย บินจากฝรั่งเศสมากับแฟนของจักริดเบอร์สิบเจ็ดของบุรีรัมย์สดๆร้อนๆเลยครับขายในราคา เจ็ดพัน บาทครับอย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้ธีราทรเคยทำเซอร์ไพรส์แฟนบอลด้วยการขอแลกรองเท้าในกลุ่ม เฟซบุ๊ก ดังกล่าวมาแล้วโดยเจ้าตัวได้เปิดเผยสาเหตุการแลกในครั้งนั้นว่าลองสวมใส่ข้างซ้ายข้างเดียวและครั้งเดียวรู้สึกไม่ถนัดหุ้มคอ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับท่านผู้ชมเป็นรอบเย็นของวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมนะครับวันนี้แฟนๆนะฮะห้ามลืมโดยเด็ดขาดฟุตบอลทีมชาติไทยของเรานะครับมีคิวลงเตะกับทีมชาติอิรักในศึกดูไบครับนะครับ